เมื่อวานมีความห่วงใยมีความกังวลมีความเครียดอยู่นิดหน่อยว่าเขาจะไม่ไหวเขาจะอะไรไหมแต่พอเห็นเขาออกมาพูดแล้ว ลูกผู้ชายมันต้องอย่างนี้สิวะ นะมันต้องอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นพี่ทนายไม่ต้องกังวลว่าหนูจะคิดมากหนูจะเครียดหรือว่าอะไรแล้วนะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะ ใครทำอะไรไว้ก็ ต้อง รับผลของการกระทำเหมือนหนูโดนนั่นแหละค่ะนะหนูไปปลูกหวายใช่ไหมคะเวลาเป็นมีปัญหาอะไรมาหนูก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่หนูทำนะแม่สาทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำไปปลูกหวายในสวนของคนอื่นเขาพอเราเจอคดีเจออะไรมาเราก็ต้องสู้ของเราไปแต่ละคนก็สู้งานของตัวเองพี่โจสวัสดีค่ะเจ้ นะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาเมื่อวานนะหลังจากเมื่อวานที่ไลฟ์ไปตอนเช้าแล้วนะคะทีนี้ก็มีพี่ๆหลายคนน่ะทักไลน์มาให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้น้องไหวไหมน้องโอเคไหมอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยแหละก็ได้เพิ่งมาพูดนี่แหละว่า นะตอนแรกเราก็เป็นห่วงเป็นใยแหละกลัวเขาจะไม่ไหวกลัวน้ำตาจะหล่นกลัวอะไรกลัวว่าจะเจอปัญหาแบบเราที่เราก็ต้องเดินคนเดียวต้องวิ่งคนเดียวต้องสู้อะไรแบบนี้นะ แต่พอเห็นแล้วก็ เขาไหวอ่ะ นะพี่โจ น้องเห็นความไหวน้องเห็นความเข้มแข็งเห็นความกล้าหาญของลูกผู้ชายคนนึงแล้วแบบ หายห่วง
ปาดแม่ มันเกื้อนอยู่ในกวน
เรื่องภาษี YouTube นะไม่ต้องห่วงแม่สาเลย บางเบามากเบามากนะคะ แม่สาก็เสียหนูเสียภาษีร้านค้าเสียภาษีร้านค้าตามลำดับตามขั้นตอนอะไรของรัฐนั่นแหละค่ะนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องภาษี นั่นแหละ แล้วพอเรื่องภาษีเสร็จก็มาเจอวันที่28ใช่ไหมคะมาเจอวันที่28แล้วพอตอนบ่ายของวันที่28ก็แผ่นดินไหว นะ แล้วมาเมื่อวานวันที่29เมื่อวานวันที่29ก็มีคนแบบมี FC มีพี่ๆหลายคนห่วงความรู้สึกของเราเกี่ยวกับเรื่อง อะไรนั่นแหละนะ จริงๆแล้วตอนแรกเมื่อวานก็เป็นห่วงนั่นแหละรู้สึกเป็นห่วงเป็นกังวลจริงๆแล้วก็พอเห็น น้องผู้ชายเขาโอเคก็ นะ จริงๆแล้วมันก็ต้องอย่างนี้นะคะเป็นลูกผู้ชายมันก็ต้องสู้มันต้องเข้มแข็งนะจะไปอ่อนแอเหยาะแหยะร้องไห้ไม่ได้นะพี่ทนายสวัสดีค่ะ พี่ทนายพี่ไม่ต้องห่วงแล้วนะไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากแล้วเพราะว่าหนูเห็นแล้ว หนูเห็นคนที่เขาจะสู้กับพี่แล้วว่าเขาเข้มแข็งพี่เพราะฉะนั้นหนูไม่ห่วงละหนูไม่ห่วงหนูไม่กังวลหนูหายห่วงนะเมื่อวานมีความห่วงใยมีความกังวลมีความเครียดอยู่นิดหน่อยว่าเขาจะไม่ไหวเขาจะอะไรไหมแต่พอเห็นเขาออกมาพูดแล้ว ลูกผู้ชายมันต้องอย่างนี้สิวะ นะมันต้องอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นพี่ทนายไม่ต้องกังวลว่าหนูจะคิดมากหนูจะเครียดหรือว่าอะไรแล้วนะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะ ใครทำอะไรไว้ก็ต้อง รับผลของการกระทำเหมือนหนูโดนนั่นแหละค่ะนะหนูไปปลูกหวายใช่ไหมคะเวลาเป็นมีปัญหาอะไรมาหนูก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่หนูทำนะแม่สาทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำไปปลูกหวายในสวนของคนอื่นเขาพอเราเจอคดีเจออะไรมาเราก็ต้องสู้ของเราไปแต่ละคนก็สู้งานของตัวเองพี่โจสวัสดีค่ะเจ้ นะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาเมื่อวานนะหลังจากเมื่อวานที่ไลฟ์ไปตอนเช้าแล้วนะคะทีนี้ก็มีพี่ๆหลายคนน่ะทักไลน์มาให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้น้องไหวไหมน้องโอเคไหมอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยแหละก็ได้เพิ่งมาพูดนี่แหละว่า นะตอนแรกเราก็เป็นห่วงเป็นใยแหละกลัวเขาจะไม่ไหวกลัวน้ำตาจะหล่นกลัวอะไรกลัวว่าจะเจอปัญหาแบบเราที่เราก็ต้องเดินคนเดียวต้องวิ่งคนเดียวต้องสู้อะไรแบบนี้นะ แต่พอเห็นแล้วก็ เขาไหวอ่ะ นะพี่โจ น้องเห็นความไหวน้องเห็นความเข้มแข็งเห็นความกล้าหาญของลูกผู้ชายคนนึงแล้วแบบ หายห่วงต่อไปนี้อีกุลาก็จะได้ขายผ้าขายของแบบไม่ต้องห่วงแล้วแต่บอกไว้ก่อนนะหวังว่าคงจะไม่โทษใครว่าใครทำใครแกล้งกูใครอะไรนะเพราะว่า แม่สาก็ยังไม่ได้พูดเลย นะใครจะกลั่นแกล้งสาสาก็ยังไม่ได้ว่าเลยสาไปปลูกหวายในที่ดินของคนอื่นเขาเจอคดีสาก็สู้นะก็สู้อ่ะก็คือก็หาเงินจ้างทนายก็ต้องไปศาลไปอัยการไปอะไรก็ไปตามกระบวนการเขาเรียกไปโรงพักเราก็ไปเรียกไปอัยการเราก็ไปนะต้องหาทนายไว้อะไรไว้เราก็ไปใครบอกว่าเราจะต้องเตรียมเงินเป็นล้านอ่ะกูก็เตรียมอ่ะกูกลัวแล้วกูก็เตรียมอ่ะนะ1คนก็1ล้านถ้า4คนก็4ล้านอ่ะ นะอันดับแรกเลยถ้าเราตกเป็นจำเลยก็คือหาเงินจ้างทนายก่อนเว้ยนะอันนี้สำคัญมาก นะถ้าเราตกเป็นผู้ต้องหาปุ๊บ ตำรวจก็จะบอกว่า เตรียมหาเงินจ้างทนายไว้ช่วยเหลือแก้ต่างอะไรให้นะ <laughs> นะ จำเลยที่1จำเลยที่2จำเลยที่3จำเลยที่4มันจะมีแบบ4คนก็ต้องจ้างทนาย4คนนะ <laughs> ไม่ใช่ทนายคนเดียวเหมา4นะ ทนายจำเลยที่1มาไหม ทนายก็จะยืนขึ้นแล้วบอกว่าผมเป็นทนายจำเลยที่1ทนายจำเลยที่2ทนายจำเลยที่3ก็จะเปลี่ยนกันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นถ้าทนายกี่คนก็นั่นแหละ <laughs> 1คนทนาย1ท่านนะ4คนทนายก็4ท่านนะถ้าสมมุติว่าแม่สาประกันตัว1ล้าน4คนก็4ล้านนะ <laughs> แต่ดีใจด้วยที่แบบเห็นความกล้าหาญเห็นความเข้มแข็งแล้วหายห่วง ก็จะตั้งใจขายของต่อไปแล้วก็หายห่วงแล้วนะ เนี่ยลูกผู้ชายมันก็ต้องสู้ขนาดลูกผู้หญิงดำๆก็ยังต้องสู้เลยนะป้านาย <laughs> หายห่วงแล้วเมื่อวานขำไม่ออกอะวันนี้ขำออกแล้ว สงสารแต่แม่ปลาบู <laughs> อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา เออ หายห่วงแล้วค่ะพี่อรรถพลเมื่อวานห่วงนะห่วงความรู้สึก ห่วงว่าพี่ป้อมสวัสดีค่ะห่วงความรู้สึกห่วงว่าจะมาโทษเราไหมจะอะไรไหมแต่ตอนนี้รู้แล้วว่า กูไหวอะไหวทุกอย่างลูกผู้ชายมันต้องอย่างนี้สิวะขนาดกูเป็นผู้หญิงกูยังไหวเลยนะ มึงเป็นผู้ชายมึงก็ต้องไหวสิวะใครทำอะไรก็ต้อง รับผิดชอบ สิ่งที่ตัวเองทำอ่ะ นั่นแหละหวังว่าคงจะไม่โทษว่าใครทำนะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับเราเราก็ต้องดูแลตัวเองอะพี่อานนท์ <laughs> ฮะ <laughs> แน่นอน เดี๋ยวก็ต้องช่วยค่าทนายกันพี่นวพันธ์สวัสดีค่ะใช่ใช่แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ดีกว่าแม่สาตรงที่ว่าเขามีกันหลายคนนะแม่สาหัวเดียวกระเทียมลีบก็มีแต่พี่ๆมีแต่น้องๆในช่องอ่ะมีแต่แม่ๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ตรงเนี้ยที่ช่วยแบบซื้อผ้าซื้อของให้เรามีตังค์จ้างทนายอะไรบ้างก็ผ่านไปได้อ่ะนะ ประหยัดอดออมอะไรไปกว่าจะได้มานะ <laughs> แม่ปลาบูมีลูกเก่ง <laughs> นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้าถึงเวลามาร่อนรำ <laughs> พี่บัวบานสวัสดีค่ะ เป็นห่วงจริงๆเมื่อวานเป็นห่วงจริงๆค่ะห่วงความรู้สึกห่วงอะไรต่างๆแต่พอแบบ นะพอแบบ ผู้นำครอบครัวเขาออกมาพูดด้วยความกล้าหาญเข้มแข็งแล้วว่าพร้อมสู้พร้อมลุยอะไรทุกๆอย่างก็ให้มันได้อย่างนี้สิว่ากูจะได้หายห่วงหายห่วงแล้ว นะ หวังว่าคงไม่มาโทษอีเหลี่ยมอีแรงอีอะไรว่าไปทำนะ ลูกผู้ชายเขาจะไม่พูดหรอกเจออะไรเผชิญอะไรเขาต้องสู้ไปเลยไม่ต้องไปโทษใครไหวก็คือไหว นะ